ซ้ายกระบะไม่ควรพลาดกับเจ้ากระบะแคปตัวยกสูงปีใหม่ไมล์หลักหมื่นหน้าหล่อหน้าหมูป่ากับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Prerunner ได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเกียร์ธรรมดา จัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้เอกสารไม่ยุ่งยากดูคลิปน้ำแป๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ พี่ๆค่ะเสรีไทยรถสวยสาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์จัดรถกระบะแคปตัวยกสูงเข้าใหม่หน้าหล่อบอกเลยคันนี้ สภาพสวยงามมากปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ และที่สำคัญเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเดียวตามมาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมในวันนี้น้องเป็นรถเข้าใหม่ ใครที่กำลังตามหาหรือ request รถกระบะแคปตัวยกสูง ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และบอกเลยหน้าหล่อดุดันสีเทาดำมาด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยพี่ ตัวนี้ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าหมูป่าพี่พี่ขาเป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ครอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆและโคมไฟหน้านะคะ ใส่กิ๊กไม่มีคราบเหลืองไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนพี่ๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยรถมาของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และไม่มีรถติดแก๊สค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวล้อตัวนี้ได้ส่วนของตัวล้อแม็กสภาพสวยพี่ๆค่ะ ดอกยางหนาร่องลึกแบบนี้เลย ตัวยางเป็นยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด พี่ๆค่ะ และตัวนี้บอกเลยว่าจัดยางปีใหม่มาให้นะคะ ทั้ง สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ดอกยางหนาหน้ายางเต็มๆแบบนี้มาให้ทั้ง สี่ ล้อ และสีตัวน้องเป็นสีเทาดำโทนเข้มพี่ๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ มาพร้อมกับตัวไฮลักซ์นะคะ เป็นโครเมียมด้านข้างมีมาให้ครบ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำและมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วย ตัวนี้ให้มาในส่วนของตัวบันไดด้านข้างนะคะ เพราะเป็นตัวยกสูงพี่ๆสีดำสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียมกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ตัวนี้เปิดกระบะแคปได้กว้างนะคะน็อตสวยเดิมพี่ๆแบบนี้เลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ความเดิมของตัวน้องตัวนี้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้นะคะลำโพงต่างๆใช้งานได้ปกติเลยพี่ๆคะและที่สำคัญตัวน้องนะคะ ตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีร่องรอยนะคะคันขยับนะคะหรือรอยขันน็อตพี่ๆคะให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์ครายละเอียดต่างๆ เช่นเดียวกันนะสีเดิมมากๆ และเปิดแคปได้กว้างนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ประตูของเราน็อตสวยเดิมแน่นอนพี่ๆค่ะไม่มีรอยเปลี่ยนบานประตูนะคะ ทั้งบานหน้าแล้วก็ตรงตะเข็บนะคะ สภาพภายในกว้างขวางเนี่ยแบบให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ ขออนุญาตแกะให้ชมนี่เลยพี่ๆเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ ความเดิมตัวเม็ดอาร์คต่างๆ พี่ๆคะและส่วนของตัวแผงประตูด้านในก็จะคุมโทนแบบโทนสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์ silver กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัดด้วยดำเงาสวยๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะสวยเดิมตัวนี้มีช่องวางแก้วน้ำลำโพงต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างชำนาญการมาให้อีกด้วยพี่ๆคะและในส่วนของตัวด้านหลังของตัวน้องนะคะนี่ ตัวนี้พี่ๆคะสภาพสวยมากนะคะขอฟังเสียงได้เลย เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนานทีจะมีเข้ามาวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะคะ ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยล้อแม็กไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาเลยพี่ๆจัดยางใหม่ให้สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันต่อนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหลังของตัวน้องมาพร้อมกับตัวกันชนด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวไฟโคมไฟต่างๆ ก็สภาพสวยดีไซน์ใหม่พี่ๆค่ะตัวนี้นะคะ โคมไฟไม่มีร่องรอยการแตกร้าวตัวไฟใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวนี้อักษรเป็นโครเมียมด้านหลังก็ยังอยู่ครบนะคะ Toyota Hilux Revo ตัวจับด้านหลังตัวเปิดตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหลังพี่ๆ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้พร้อมนะคะนี่สภาพสวยๆ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ พาไปชมในส่วนของตัวด้านล่างกันอีกนิดนึงนะคะตัวด้านหลังด้านล่างของเราพี่ๆ ตัวนี้จะให้ในส่วนของตัวล้อสแปร์หรือว่ายางอะไหล่มาให้นะคะ ดอกยางหนา ยางเต็มแบบนี้เลยพี่ๆคะสภาพช่วงล่างก็คือสวยงามอย่างที่แป๊บพามาชมเลยพี่ เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวน้องพี่ๆน้องจะคุมโทนด้วยโทนสีเทาดำอาจจะดูแบบสวยนะคะ ดูสีเป็นสีที่แบบดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ นี่เขาฟังเสียงได้เลยสติกเกอร์ Prerunner มีมาให้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้นี่เลยสามารถตรวจเช็คนะคะ เลขตัวถังของตัวน้องได้เลย รถคัสซีเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีตัดต่อกรอไมล์หรือติดแก๊สมาอย่างแน่นอนนะคะ บันไดข้างซ้ายขวาก็ยังคงสภาพสวยเดิมพี่ๆตัวนี้รถบอกเลยแทบจะเก็บงานน้อยมากพี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในกันต่อนะคะพี่ๆตรงแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้าง พับเก็บและปรับเก็บด้วยไฟฟ้าพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวน็อตก็เช่นเดียวกันให้ดูถึงความเดิมนะคะ ของตัวน็อตตัวนี้นะคะน็อตสวยเดิมสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเดี๋ยวดูในส่วนของตัว แคปกันบ้างพี่ๆค่ะ ตรงตาเข็บก็เช่นเดียวกันนะคะ น็อตสวยเดิมพี่ๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะอ่ะเดี๋ยวแบบขออนุญาตให้ชมนะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยพี่ๆเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันสวยงามจากโรงงานกันเลยพี่ๆและในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนุ่มๆนะคะ ฟูๆแบบนี้เลยพี่ๆฟองน้ำหนาๆเต็มๆการใช้งานแทบจะไม่มีแบบ รอยนั่งหรือรอยยุบตัวพี่ๆค่ะ สภาพตัวเบาะก็คือสวยมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มด้วยผ้าด้านหลังนะคะ ดูไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้สบายๆนะคะ คุมโทนโทนสีดำตัวนี้นะคะ ฟังก์ชัน ต่างๆก็มีมาให้เช่นเดียวกัน และด้านหลังของตัวน้องพี่ๆพื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพคือสวยนะคะ เราสปามาให้น้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยพี่ๆ และส่วนของตัวเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะสีดำนะพี่ๆ เป็นเบาะผ้าเบาสบาย ดูแลรักษาก็ง่ายนะคะอ่ะตัวนี้เดี๋ยวแบบให้ชมนะคะกุญแจรีโมทเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์พี่ๆค่ะตัวนี้ เลขไมล์ของตัวน้องนะคะ อยู่เพียงแค่ นี่เลย หลักหมื่นพี่ๆค่ะเลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า พวงมาลัยก็สคงสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ ตัวนี้ก็จะตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ silver สวยๆแบบนี้เลย ไมล์น้อยด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนดำตัดด้วยสีบรอนซ์ silver พี่ๆ หน้าจอฟังก์ชันระบบ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้ และมีช่องเสียบมาให้อีกด้วยพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ของตัวน้องก็จะเป็นฟังก์ชันระบบแอร์พี่ๆค่ะ ตัวแอร์ใช้งานได้ปรับทิศทางได้หมดเลยพี่ๆค่ะ ตัวน้องก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ใหม่ หก speed Power Outlet ต่างๆ มีมาให้มีเก๊ะวางเหรียญวางของเล็กๆ น่ารักให้อีกด้วย และตัวนี้มาพร้อมกับตัว Eco Mode และ Power Mode ได้เลยนะคะ ปุ่ม Eco ปุ่มประหยัดและปุ่มเร่ง speed พี่ๆ แล้วก็จะมีเก๊ะนะคะ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้าและคนขับพร้อมกับช่องวางแก้วมาให้อีกหนึ่งตำแหน่ง และในส่วนของตัวเก๊ะก็จะมีเก๊ะนะคะ ด้านบน และเก๊ะด้านล่างพร้อม book service มาให้อีกด้วยนะคะ อันนี้สปาขัดสีมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆ น้องพร้อมรีวิวแล้วนะคะ ตัวนี้บอกเลยใครสนใจจัดด่วนๆได้เลย มีช่องวางแว่นตาตัวไฟด้านบนต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติ ตัวด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันพี่ๆค่ะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีรอยจงรอยเจิมนะพี่ๆเนาะตัวนี้ใครที่สนใจกำลังมองหาในส่วนของตัวกระบะแคปตัวยกสูงพี่ๆ จัดคันนี้เลยนะคะ สีเทาดำสภาพสวย เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆขาสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ และนี่ก็คือสภาพห้องเครื่องของตัวน้องนะคะคานหน้าสวยเดิมพี่ๆดูจากตัวน็อตนะคะ ตัวดอกสอนต่างๆนะคะ นี่ บอกเลยพี่ๆ ความเดิมนะคะ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ พี่ๆขาเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลอย่างที่แจ้งไปตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี ตรวจเช็คในส่วนของตัวมอกได้ น็อตด้านบนสวยเดิมพี่ๆไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสมบูรณ์พี่ๆขา ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยรูกลมคมชัดนะคะ ตัวนี้ตราปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ก่อนออกรถต้องมีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการ และรถของเรามีการตรวจเช็คจากบริษัทชีเชอร์ให้อีกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการลูกค้าสามารถเข้าไปในช่องทางเว็บไซต์ ตรวจเช็คโครงสร้างรถได้เองเดิมๆเลยพี่ๆคะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะแคปตัวยกสูงที่พามาชมทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้ ใครที่สนใจหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะคะสนใจคันนี้น้องแป๊บมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานมาให้อีกด้วยนะใครสนใจคันนี้มาย้ำสเปคกันอีกครั้งกับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Prerunner นะคะเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ จัดมาให้ในราคาค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆคะผ่อนค่างวดเริ่มต้นประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ มีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถคุยรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติม ดูคลิปนี้มาฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตัวน้องนะคะ สนใจคันนี้จองมาเลยนะคะ เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะพี่ๆเนาะแล้วแบบจัดโปรโมชั่นให้แคปหน้าจอรับส่วนลดทันทีไปเลย ห้าพัน บาท สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อหาปั๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย